คลิปนี้แอดมินบอลจะมาสอนวิธีการอัดหน้าจอด้วยโปรแกรม oCam ซึ่งเป็นโปรแกรมขนาดเล็ก ติดตั้งฟรี อัดหน้าขนาดไหนก็ได้ จะอัดหน้าเดสก์ท็อปหรือเล่นเกมก็ได้เช่นกัน วิธีการจะมียังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลจะมาสอนการอัดหน้าจอกันนะครับผม ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยตัว Windows เองนะผมก็จะมีโปรแกรมอัดหน้าจอมาให้อยู่แล้วนะครับผม เช่นตัว Xbox Game Bar นะครับ โดยการกดปุ่ม Windows G นะครับผม ซึ่งเราสามารถอัดเกมได้นะครับผม แต่เราจะไม่สามารถอัดตัวหน้าเดสก์ท็อปได้นะครับผมทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องไปหาโปรแกรมอื่นมาใช้อัดหน้าจอแทนนะครับผม ยกตัวอย่างโปรแกรมที่ทุกคนรู้จักกันดีนะผมก็คือตัว OBS นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวโปรแกรม OBS เนี่ยมันค่อนข้างกินสเปค แล้วก็ใช้งานยุ่งยากระดับหนึ่งเลยนะครับผม ต้องแบบเฉพาะทางแล้วก็คนเป็นจริงๆ ถึงจะใช้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมมันมีโปรแกรมง่ายกว่านั้นนะครับผมก็คือตัว oCam นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยแอดมินบอลจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็การใช้งานกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมเข้าที่เว็บไซต์ Google นะครับ พิมพ์คำว่า oCam นะครับผม OCAM นะครับผม oCam แล้วก็ Enter ไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมมาที่ลิงก์แรกเลยนะครับผมเว็บ osoft.net นะครับผมกดเข้าไป จากนั้นนะครับผมให้ทำการกดดาวน์โหลด exe ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตัวโปรแกรมนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบน Windows 7 Windows 8 Windows 10 Vista อะไรก็ใช้ได้ ซึ่งอันนี้ใช้ 11 ก็ลองมาแล้วใช้ได้นะครับผมกด
Okay.
ดาวน์โหลดไปเลย ปึ๊บ จากนั้นนะผมกดดาวน์โหลดตรงนี้อีกรอบนึงอันนี้คือตัว Chrome เนี่ยมันขึ้นว่าเป็นไฟล์อันตรายนะผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมไม่ได้อันตรายอะไรนะครับผม แอดลองใช้มาแบบหลายเดือนละไม่มีปัญหานะครับผม ถ้ามันขึ้นไฟล์อันตรายแบบนี้นะครับ ก็คือไปที่แสดงทั้งหมดทางด้านขวาตรงนี้นะ แล้วกดเก็บไฟล์อันตรายไว้นะครับ เก็บเอาไว้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผม จากนั้นนะผมก็กดแสดงในโฟลเดอร์นะครับผม แล้วก็กด Open Install ตัว oCam เลยครับ กด yes ขั้นตอนการติดตั้งนะครับผม ตัวภาษาเนี่ยมีให้เลือกทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับผม นี่ไอ้บอลขอลองติดตั้งเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับผมกดโอเคไป ฉันยอมรับนะครับ แล้วก็กดทำต่อ พอติดตั้งเสร็จแล้วผมก็จะเด้งหน้าตัวเว็บของเขาขึ้นมานะครับ นี่เขาแอดบอกขอปิดไปก่อนอันนี้คือหน้าตาตัว oCam ก็คือเป็นโปรแกรม freeware นะครับผม ซึ่งเข้าใจว่าที่มันขึ้นเป็นไฟล์อันตรายเนี่ยก็เพราะมันมีพวกโฆษณาอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวโปรแกรมนี้เนี่ยสามารถซื้อได้นะผม ถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยพวกโฆษณาต่างๆพวกนี้ก็จะหายไปนะครับผมทีนี้มาดูวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นกันก่อนนะครับผม ที่แอดมินบอลใช้บ่อยๆนะครับผมก็คือในหน้าแถบเมนูตัวเลือกนะครับ แล้วก็ใน แถบบันทึกทั่วไปนะครับ คุณภาพวิดีโอเนี่ยไอ้บอลจะปรับเป็นแบบ 60 fps นะครับผมหรือว่า 60 เฟรมตามนี้นะแล้วก็ตัวคุณภาพเนี่ยปรับเป็นแบบสูงมากนะครับผมแล้วก็ติ๊กถูกรวม cursor ไปด้วยนะครับก็คือเวลาเราอัดวิดีโอเนี่ยก็จะอัดตัวเมาส์ไปด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในหน้าของแท็บ Effect นะครับผมเราสามารถเลือกได้ว่าเวลาเราคลิกซ้ายเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ปึ้งขึ้นมานะครับผมเวลาคลิกซ้ายคลิกขวา หรือว่าจะเป็นตัวขนาด cursor เนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะผมว่าจะเอาขนาดใหญ่ขนาดไหนนะ ประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะพอเสร็จแล้วก็กดตกลงไปนะครับจากนั้นนะผมก็มาปรับขนาดการอัดหน้าจอนะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับผมก็คือเดิมๆเนี่ยไอ้มันจะปรับเป็นแบบเต็มจอนะครับผมเต็มจอในที่นี้ก็คือจะอัดทั้งกรอบหมดนี่เลยนะครับผมความละเอียดหน้าจอเป็นเท่าไหร่ก็อัดเท่านั้นนะครับเครื่องนี้เป็นความละเอียด Full HD ก็อัดมาเป็นแบบความละเอียด Full HD นะครับผมแล้วก็ในแถบตัวแปลงสัญญาณเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะผมจะอัดเป็นนามสกุลอะไรนะครับผมแต่ปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น .mp4 กันนะผมก็คือเลือกอันแรกไว้ดีที่สุดนะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะอัดก็คือเช็คในเรื่องของเสียงด้วยนะครับผมว่าเราจะอัดเสียงของเราเนี่ยลงในคลิปวิดีโอนี้ด้วยไหมนะครับถ้าคนไหนไม่อยากอัดแต่ภาพอย่างเดียวเนี่ยก็กดอย่าบันทึกนะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบอยากอัดเสียงไปด้วยเนี่ยก็ต้องติ๊กที่ไมโครโฟนตรงนี้นะผมก็คือในที่นี้เนี่ยจะเป็นไมโครโฟนของตัวโน้ตบุ๊กนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าไอ้บอลเนี่ยไม่ได้เสียบปลั๊กโน้ตบุ๊กเลยนะแล้วก็โน้ตบุ๊กเนี่ยมีแค่การ์ดจอ onboard ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับดูว่าเครื่องเนี่ยจะมีอาการกระตุกหรือว่า lag อะไรไหมนะครับไปกดบันทึกไปแล้วเนี่ยมันขึ้นเริ่มต้นมา
ทดสอบครับผมทดสอบอันนี้คืออัดแบบ full screen นะครับผมความละเอียด Full HD นะโดยการเปิดคลิป 8K ใน YouTube พร้อมกับหน้าจอไปด้วยนะครับผมดูว่าเครื่องเนี่ยไหวหรือเปล่านะผมเสียงไมค์แอดมินบอลกับเสียงตัวเครื่องเนี่ยตีกันไหมนะครับเดี๋ยวลองลดเสียงดูนะครับอันนี้ก็คือลดเสียงไปลองเพิ่มมานิดนึง แบบนี้อันนี้คือดูจากการทำงานเนี่ยภาพก็ไม่มีอาการกระตุกนะผมสามารถไปด้วยแล้วก็เปิดคลิป 8K ได้พร้อมกันเลยนะครับแม้ว่าจะใช้การ์ดจอ on board ก็ตามนะครับลื่นๆนะแล้วก็ตัวเนี้ยไม่ได้เสียบปลั๊กด้วยนะครับผมเห็นได้ว่านี่คือใช้พลังงานของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเพียวๆเลย
ส่วนใครนะผมที่ไม่ได้อยากอัดเต็มหน้าจอแบบนี้อยากอัดแค่เฉพาะส่วนนะครับผมตัว oCam เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะอัดหน้าจอตรงไหนนะเอ็มจะลองตั้งให้ดูนะครับก็คือเอาเมาส์เนี่ยไปที่ตรงเขียวๆนะครับผมตามมุมต่างๆนะเดี๋ยวเอ็มจะเลือกมาอัดเฉพาะตรงกรอบวิดีโอ YouTube นะครับปื๊บเนี่ยเลื่อนมาเลยนะครับ เนี่ยครับผมก็จะอัดเฉพาะตรงในกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับเดี๋ยวไอ้บอลจะลองอัดดูนะ 1 2 3
ทดสอบครับทดสอบนี้เป็นการทดสอบอัดหน้าจอเฉพาะส่วนนะครับผมโดยแอดมินบอลตีกรอบตรงพื้นที่จอ YouTube ไว้นะครับก็คือเปิดคลิป 8K คลิปเดิมเลยนะครับแต่ไม่ได้กดเปิด Full Screen นะเดี๋ยวแอดมินบอลจะลองกดเปิด Full Screen ให้ดูนะครับนี่เลยนะตัวจอก็จะล้นๆออกไป นะครับถือว่าการทำงานเนี่ยสามารถทำได้ลื่นไหลใช้ได้เลยนะไม่มีการกระตุกนะครับเวลาเพื่อนๆคนไหนแบบที่อยากจะอัดเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับผมไม่อยากอัดตรงนี้ให้คนอื่นเห็นเนี่ยก็สามารถตีกรอบไว้ได้นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับผมกับตัวโปรแกรมอัดหน้าจอ oCam นะผมขนาดเล็กใช้งานง่ายไม่กินสเปคเครื่องนะครับโหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องก็ดีเหมือนกันนะผมใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาดาวน์โหลดมาใช้ดูกันได้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมใช้แล้วถูกใจอยากจะสนับสนุนเขาเนี่ยก็สามารถกดซื้อโปรแกรมเขาได้นะผมในราคา 39 เหรียญนะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาทด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไง อยากจะให้พี่บอลเนี่ยแนะนำเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ